セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ชีวิตวัยรุ่นอย่างเรื่อง Not Cinderella Type จะเป็นอย่างไรเมื่อเด็กสาวที่เพิ่งกำพร้าแม่ ต้องจำใจไปอาศัยอยู่กับป้าและลุงที่แสนใจร้าย เธอเติบโตมาพร้อมกับการถูกเอาเปรียบมากมาย จนกระทั่งได้พบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิกแก๊งแมวอ้วน ไม่เพียงแต่เพื่อนๆจะได้สนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สมาชิกทุกคนยังมีไอคอนเหมียวอ้วนน่ารักไว้ใช้เพื่อพูดคุยกันเวลาคอมเมนต์และเลี้ยงเหมียวอ้วนเพื่อเติบโตไปพร้อมๆกัน หากอยากจะสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กัน ก็อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เราได้เห็นงานวันเกิดของหนูน้อยคนหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยความสุข เธออาศัยอยู่กับแม่หลังจากที่พ่อแยกทางจากไป และถึงต่อให้จะไม่มีผู้นำครอบครัว แม่ก็ทำหน้าที่ได้อย่างดี เด็กสาวได้น้องแมวเป็นของขวัญวันเกิดจากแม่ ทุกอย่างดูจะเป็นไปได้สวย แต่แล้วโชคชะตาอันแสนเลวร้าย ก็ได้เกิดขึ้นหลังจากนั้นเพียงไม่นาน เพราะแม่อันเป็นที่รักได้จากไปอย่างกระทันหันด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้ป้ากับลุงต้องคอยเข้ามาจัดการเรื่องทุกอย่าง พวกเขารับหลานสาวตัวน้อยมาเลี้ยงดู และเรียกเธอว่าอินดี้ซึ่งป้ากับลุงก็ได้ให้เหตุผลถึงความยากลำบากที่ต้องขายของใช้ของแม่ทั้งหมด เพื่อนำเงินไปประกอบพิธีงานศพ แถมยังต้องนำอินดี้มาดูแลต่อทำให้นับตั้งแต่วันนั้น อินดี้ก็ได้กลายเป็นคนคอยดูแลทุกอย่างภายในบ้าน จนเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายปี จากเด็กสาวชั้นม.ต้น ก็แปลเปลี่ยนเป็นสาวชั้นมัธยมปลายเต็มตัว เธอต้องนอนในห้องเก็บของใต้หลังคา คอยทำอาหารเช้าให้กับทุกคน รวมไปถึงการเก็บกวาดดูแลของใช้ต่างๆ ให้เจด้ากับแคทเธอรีนสองพี่น้องลูกสาวของป้ากับลุงอยู่เสมอ อินดี้ต้องเดินไปโรงเรียนทุกวัน ถึงแม้เจด้ากับแคทเธอรีนจะมีรถส่วนตัว แต่พวกเธอก็ไม่เคยเอ่ยชักชวนให้อินดี้ไปด้วยกัน อินดี้เป็นเด็กหัวดีเรียนเก่ง เธอชอบวิชาประวัติศาสตร์ ภาษาอังกฤษ แต่ก็เกลียดวิชาพละเป็นชีวิตจิตใจ เธอรักการกินเบอร์เกอร์ และถึงแม้เด็กสาวขี้เหงา จะไม่ค่อยมีใครเข้ามาสนใจเท่าไหร่นัก อย่างน้อยเธอก็มีเพื่อนสนิทที่สุดอย่างแม็กซ์ ชายหนุ่มนักกีฬาท่าทางขี้เล่น ที่คอยเข้ามาทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้น หลังเลิกเรียน อินดี้จำเป็นต้องรีบกลับไปที่บ้าน เพื่อคอยทำงานตามที่ป้าได้มอบหมายเอาไว้ ชีวิตของเธอวนลูปแบบนี้อยู่เสมอ ในขณะที่สองสาวพี่น้อง มีชีวิตในแบบวัยรุ่นทั่วไปอย่างที่มันควรจะเป็น เสียงเตือนนาฬิกาปลุกทุกเช้า เป็นสิ่งที่ทำให้อินดี้ไม่อยากตื่นนอนเท่าไหร่นัก แต่ไม่ว่าเด็กสาวจะไม่อยากตื่นมากแค่ไหน เสียงป้ากับลุงที่คอยตะโกนลงมาให้ทำงาน ยังคงเป็นเรื่องเด็ดขาด ที่ทำให้อินดี้ต้องเร่งจัดการทุกอย่าง และด้วยความเร่งรีบของทุกคนในตอนเช้า อินดี้ที่ไม่ทันสังเกตว่าแมวที่เลี้ยงเอาไว้ได้หลุดออกไป และกว่าจะรู้ตัว มันก็ถูกรถชนเข้าอย่างจัง เธอเข้าไปโอบกอดร่างของมันด้วยความเสียใจเป็นอย่างมาก ซึ่งคนที่ขับรถคันนั้นก็คือไบรอัน หนุ่มฮอตของโรงเรียน ที่ก็เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปไม่ต่างกัน และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ไบรอันก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเข้ามาขอโทษอยู่ทุกครั้งเมื่อมีโอกาสแต่อินดี้ที่ยังโกรธเคืองก็ได้หลบหน้าหนีห่างไปด้วยเช่นกันจนกระทั่งอินดี้ได้เผลอพลาดล้มในขณะที่กำลังเรียนวิชาพละกับแม็กซ์ไบรอันจึงได้ใช้จังหวะนี้เข้าไปช่วยพยุงตัวของเธอพร้อมกับคำกล่าวขอโทษมากมายแต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมาด้วยคำพูดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการที่เขาควรจะปล่อยให้เธออยู่เพียงลำพังเพราะแมวตัวนั้นเป็นของขวัญสุดท้ายจากแม่ที่เพิ่งเสียไปก่อนที่อินดี้จะเดินจากไปอย่างหัวเสียและด้วยคำพูดนี้มันก็ยิ่งทำให้ไบรอันรู้สึกผิดไปมากกว่าเดิมเขากลับมาที่บ้านด้วยสีหน้าเป็นกังวลซึ่งพ่อที่สังเกตเห็นก็ได้ถามกับลูกชายด้วยความเป็นห่วงไบรอันจึงได้เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับพ่อได้ฟังและเรื่องทั้งหมดของอินดี้มันก็ดันไปคุ้นกับเหตุการณ์เมื่อ5 ปีก่อนในระหว่างที่พ่อกำลังเดินทางกลับจากที่ทำงานเขาได้พบเห็นอุบัติเหตุว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกรถบรรทุกชนและด้วยความที่พ่อเป็นหมอเขาจึงไม่รอช้าที่จะเร่งโทรแจ้งตำรวจและเข้าไปดูอาการของเธอในทันทีแต่หญิงสาวที่รู้ตัวว่าตัวเองไม่น่ารอดก็ได้บอกคำสั่งเสียสุดท้ายให้หมอได้นำไปบอกกับลูกสาวของเธอถึงความรักที่แม่มีให้และมันจะคงอยู่เช่นนั้นตลอดไปและเมื่อถึงวันพิธีงานศพพ่อก็ได้ไปร่วมงานและบอกเรื่องนี้กับเด็กคนนั้นซึ่งเขาก็ได้เห็นแมวที่เธอเลี้ยงเอาไว้และน่าจะเป็นคนเดียวกันกับอินดี้ตามที่ไบรอันได้เล่าบอกเอาไว้อีกด้วยวันถัดมาอินดี้ที่มีอาการปวดหัวอย่างหนักก็ไม่สามารถมาโรงเรียนได้ส่วนป้าที่ดูจะไม่เชื่อเท่าไหร่นักก็ได้พยายามเข้ามาเรียกใช้งานเธอเหมือนอย่างทุกครั้งแต่เมื่อเห็นท่าทีของเด็กสาวป้าก็ได้พูดด้วยความรังเกียจและขอให้อินดี้อยู่บนห้องจนกว่าจะหายเพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องลงไปแพร่เชื้อโรคให้กับใครไม่นานอินดี้ที่นอนมาทั้งวันก็รู้สึกดีขึ้นแต่แล้วจู่ๆไบรอันก็โผล่เข้ามาพร้อมกับป้าที่แสดงละครต้อนรับหนุ่มฮอตที่เหล่าลูกสาวของเธอต่างคลั่งไคล้เขามาก่อนหน้านี้และเมื่อทั้งสองได้อยู่ด้วยกันเพียงลำพังอินดี้ก็ได้ถามด้วยความสงสัยถึงสาเหตุที่เขามาที่นี่ยังไม่บอกไม่กล่าวใดๆไบรอันจึงไม่รอช้าที่จะเข้าไปพูดเพื่อขอเป็นเพื่อนกับเธอซึ่งในตอนแรกอินดี้ก็ได้กล่าวปฏิเสธเพราะเธอมีแม็กซ์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดอยู่แล้วแถมตัวของเธอเองก็ไม่อยากให้ไบรอันเข้ามาแสดงความสงสารเท่าไหร่นักชายหนุ่มที่ไม่ได้คิดแบบนั้นจึงได้ตอบว่าเขาไม่ได้ตั้งใจพร้อมยื่นถุงเบอร์เกอร์ที่ซื้อมาฝากให้หญิงสาวรับมันมาด้วยความหิวโหยก่อนที่ไบรอันจะเริ่มเล่าเรื่องที่รับรู้มาจากพ่อให้ได้ฟังและเรียกชื่อจริงของอินดี้ว่าซินดี้ส่วนหญิงสาวที่ได้รับรู้เช่นนั้นก็ได้บอกว่าเธอพอจะจำได้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งได้เข้ามาบอกคำสั่งเสียของแม่ในตอนงานศพให้กับเธอได้ฟังและชื่อจริงของเธอก็คือซินดี้เอลล่าชื่อที่แม่ตั้งให้เพื่อเรียกคล้ายกับซินเดอเรลล่าตัวน้อยแต่ทุกคนในบ้านของป้ากลับเรียกเธอว่าอินดี้จนติดปากมันจึงเป็นชื่อที่เลยตามเลยมาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งไบรอันก็ได้กล่าวเสริมว่าชีวิตของอินดี้คล้ายกับซินเดอเรลล่าในเทพนิยายจริงๆแต่อินดี้ที่ไม่คิดเช่นนั้นก็ได้กล่าวปฏิเสธเพราะเธอไม่อยากเป็นซินเดอเรลล่าเท่าไหร่นักจากนั้นสองหนุ่มสาวก็เริ่มทำความรู้จักกันมากขึ้นอินดี้ได้เห็นมุมมองของไบรอันที่ไม่เหมือนอย่างที่คิดเอาไว้เขามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและพยายามสร้างความจริงใจเพื่อให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นอีกด้วยไม่นานสองสาวพี่น้องก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้านพวกเธอไม่รอช้าที่จะเข้ามาแสดงตัวห่วงไบรอันต่อหน้าอินดี้ทำให้ชายหนุ่มที่รู้สึกอึดอัดก็ได้ขอตัวจากออกมาในทันที ในคืนงานปาร์ตี้นัดดูหนังของเหล่าเพื่อนๆที่มีเจด้ากับแคทเธอรีนเป็นเจ้าบ้านอินดี้ถูกใช้งานอย่างหนักโดยป้าที่เข้ามาสั่งให้เธอทำงานเตรียมจัดการของว่างทุกอย่างสำหรับทุกคนพร้อมถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้ามารบกวนลูกๆของเธอในระหว่างที่ปาร์ตี้กำลังเริ่มซึ่งไบรอันที่ไม่เห็นอินดี้ในงานก็ได้ถามกับสองสาวพี่น้องด้วยความสงสัยแต่พวกเธอก็ไม่ได้ให้คำตอบใดๆแถมยังแสดงท่าทางไม่ใส่ใจอย่างเห็นได้ชัดส่วนอินดี้ที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวันก็ได้แอบหนีมาพักที่สวนข้างบ้านเธอเฝ้าบ่นคิดถึงแม่ทั้งน้ำตาจินตนาการว่าถ้าหากแม่ยังอยู่ชีวิตของเธอก็คงจะดีกว่านี้จังหวะเดียวกันไบรอันที่ออกตามหาอินดี้ไปทั่วทั้งบ้านก็ได้เข้ามาพูดคุยกับเธอด้วยความเป็นห่วงถึงการปลีกตัวเองมาอยู่คนเดียวเสมอซึ่งอินดี้ที่ไม่อยากมีปัญหาก็ได้บอกว่าเธอชอบอยู่คนเดียวและขอให้ไบรอันกลับเข้าไปในงานเพื่อไม่ให้คนอื่นสงสัยแต่ไบรอันก็ได้บอกว่างานปาร์ตี้นี้คงไม่สนุกหากไม่มีเธอก่อนจะถอดเสื้อคลุมส่งให้อินดี้สวมใส่เพื่อคลายหนาวหญิงสาวรับมันมาด้วยความเขินอายเธอไม่เคยถูกใส่ใจเช่นนี้มาก่อนจากนั้นไบรอันจึงได้ชักชวนพาอินดี้หนีออกไปพวกเขามาหาของกินที่ร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งซึ่งมันก็เป็นร้านที่แม่ของไบรอันชอบพาเขามาในตอนเด็กๆอินดี้จึงได้เอ่ยถามเรื่องนี้กับชายหนุ่มและได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้วไบรอันอาศัยอยู่กับพ่อพี่สาวและน้องสาวหลังจากที่แม่เสียไปอย่างกระทันหันเมื่อ10 ปีก่อนอินดี้รับรู้ด้วยความเสียใจเพราะเธอเข้าใจความรู้สึกนี้ดีและเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้สองหนุ่มสาวได้เข้าใจความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นพวกเขาต่างสบายใจเมื่อได้พูดคุยกันซึ่งมันก็ทำให้ไบรอันได้ตัดสินใจเอ่ยปากขอเธอออกเดทเพื่ออยากทำความรู้จักอินดี้ให้มากกว่านี้แถมเขาก็ยังดูสนใจเธออยู่ไม่น้อยและหลังจากเรื่องราวในวันนั้นไบรอันก็มักจะส่งข้อความหยอกล้อเป็นห่วงอินดี้อยู่เสมอจนเธอเองก็เก็บอาการไว้ไม่อยู่ด้วยเช่นกันและเมื่อแม็กซ์ได้สังเกตเห็นเขาก็ได้ถามกับเพื่อนสาวไปตรงๆด้วยความสงสัยส่วนอินดี้ที่ยังไม่กล้าพูดอะไรมากก็พยายามเบี่ยงประเด็นแต่สุดท้ายก็ทนแรงกดดันไม่ไหวเธอจึงได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับเขาได้ฟังและเมื่อแม็กซ์ได้รับรู้เรื่องการออกเดทของอินดี้กับไบรอันเขาก็ได้พูดดักคอเพื่อนรักขึ้นมาทันทีว่าไบรอันรู้หรือยังว่าอินดี้มีแฟนอยู่แล้วหญิงสาวมองหน้าเพื่อนซี้ด้วยความงุนงงก่อนที่แม็กซ์จะได้สารภาพว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขามีความรู้สึกมากเกินกว่าเพื่อนมาโดยตลอดและมันยิ่งชัดเจนมาเรื่อยๆด้วยการกระทำต่างๆที่เขามีให้กับเธอจากนั้นแม็กซ์ก็ได้ตัดสินใจดึงอินดี้เข้ามาจูบพร้อมขอให้เธอลองออกเดทกับเขาดูสักครั้งส่วนอินดี้ที่ยังงุนงงก็ไม่ได้ตอบอะไรชัดเจนเพราะแม็กซ์เป็นเพื่อนที่ดีมาเสมอและเมื่ออินดี้ได้พบเจอกับไบรอันอีกครั้งเธอก็ได้เล่าเรื่องเหล่านี้ระบายบอกกับเขาด้วยความรู้สึกหนักใจอยู่ไม่น้อยซึ่งไบรอันก็แนะนำให้อินดี้ได้ลองให้โอกาสแม็กซ์ดูสักครั้งและมันก็เป็นคำตอบที่ทำให้เธอยิ่งสับสนว่าแท้จริงแล้วไบรอันคิดยังไงกับเธอกันแน่ จากนั้นชายหนุ่มจึงได้อธิบายว่าถ้าหากแม็กซ์ไม่ใช่สิ่งที่คิดเอาไว้ อย่างน้อยทั้งสองก็ยังสามารถกลับมาเป็นเพื่อนรักกันได้เหมือนเดิม และด้วยคำพูดนี้มันจึงทำให้อินดี้ได้ยอมลองทำตามคำแนะนำของไบรอัน เธอออกไปเที่ยวเล่นกับแม็กซ์ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในช่วงวันหยุด ทุกอย่างดูจะราบรื่นและเป็นไปได้ด้วยดี โดยที่ระหว่างนั้นอินดี้กับไบรอันก็ยังพูดคุยปรึกษากันอยู่เสมอ ซึ่งประเด็นหลักที่เขาสนใจคือความเป็นอยู่ของอินดี้ เพราะดูเหมือนเธอจะได้รับการดูแลที่ไม่แฟร์พอ ไบรอันได้เห็นว่าบ้านของป้ามีห้องมากมาย ที่ดีกว่าห้องเก็บของใต้หลังคาให้กับอินดี้ แถมเธอยังต้องทำงานหนักและไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้กับตัวเองอีกด้วย ซึ่งด้วยความเป็นห่วงนี้มันก็ทำให้ไบรอันนำเรื่องต่างๆมาปรึกษากับพ่อ เพื่อที่จะช่วยหาทางออกให้กับอินดี้ และยิ่งเวลาผ่านไป พวกเขาก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้น ทั้งสองมักนัดเจอกันพูดคุยกันหลังเลิกเรียน โดยที่ไม่รู้เลยว่าสายตาของสองพี่น้องเจด้ากับแคทเธอรีนได้แอบมองดูพฤติกรรมนี้ และนำสิ่งที่เห็นไปฟ้องกับแม่ จนอินดี้ถูกทำโทษให้ทำความสะอาดบ้านเพิ่มเป็น2เท่า โทษฐานที่เธอใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน ออกไปเดินเล่นพูดคุยกับชายหนุ่ม คนที่ลูกสาวทั้งสองของป้าหมายปองเอาไว้ อินดี้ที่ไม่อยากมีปัญหา จึงได้ยอมรับชะตากรรมของตัวเองไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ โดยที่ไบรอันที่เห็นเหตุการณ์มาเสมอ ก็ได้โทรพูดคุยกับอินดี้ด้วยความเป็นห่วง แต่ไม่ว่าจะอย่างไร เด็กสาวผู้แข็งแกร่ง ก็ตัดบทด้วยคำพูดว่าเธอไม่ได้เป็นอะไร ในช่วงบ่ายของวันหนึ่ง อินดี้ได้ไปร่วมดูการแข่งขันฟุตบอลของแม็กซ์ที่เขาได้ลงแข่งนัดชิงกับทีมโรงเรียนอื่น แต่ไม่ทันที่เกมจะเริ่มไปได้เท่าไหร่ แม็กซ์ก็ถูกนักกีฬาทีมคู่แข่งเตะอัดเข้าไปที่ขาเข้าอย่างจัง จนทำให้เขาไม่สามารถลงแข่งต่อได้ และเมื่อจบการแข่งขัน อินดี้ก็ได้เข้าไปดูด้วยความเป็นห่วง ซึ่งมันก็ทำให้ชายหนุ่มที่ปลื้มปริ่ม ได้คว้าตัวของเธอเข้ามาจูบอีกครั้งท่ามกลางผู้คนมากมาย โดยที่ไม่รู้เลยว่าหนึ่งในนั้นมีป้าข้างบ้านของอินดี้รวมอยู่ด้วย และเมื่อเด็กสาวกลับไปถึงบ้าน เธอก็ต้องพบกับแรงอาฆาตของป้ากับลุงที่รออยู่ โดยที่ป้าก็ไม่รอช้า ซักไซเค้นถามความจริงกับหลานสาวด้วยท่าทางหัวเสีย เพราะป้าเพิ่งได้รับข่าวมาจากเพื่อนบ้านที่หวังดี เกี่ยวกับพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของอินดี้ เด็กสาวที่ไม่มีข้อแก้ตัว ก็ได้ยอมสารภาพความจริงทุกอย่าง แต่สิ่งที่ทำลงไป มันก็ไม่ได้ร้ายแรง ถึงขั้นที่ป้ากับลุงจะต้องมาหัวเสียขนาดนี้ จากนั้นลุงก็ได้นำเรื่องของแม่มาอ้าง ว่าพวกเขาต้องคอยดูแลอินดี้อย่างยากลำบาก เพื่อไม่ให้แม่ของเธอต้องผิดหวัง ซึ่งอินดี้ที่ได้ยินเช่นนี้อยู่บ่อยครั้ง ก็ได้ระเบิดอารมณ์ของตัวเองออกมา พร้อมระบายความรู้สึกต่างๆ ที่อยู่ภายในใจให้กับทั้งสองได้ฟัง เพราะดูเหมือนว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ลุงกับป้าจะเลี้ยงเธอให้เหมือนเป็นคนรับใช้เสียมากกว่า ผิดกับลูกๆของพวกเขาที่ได้ทำทุกอย่างตามใจต้องการ และมีชีวิตเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไป แต่แทนที่พวกเขาจะเห็นใจอินดี้มากขึ้น ป้ากลับแสดงท่าทางบั่นทอน ไม่รับรู้ถึงสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ส่วนลุงก็ได้ต่อว่าอินดี้ถึงการไม่รู้บุญคุณ แถมไล่ให้เธอไปอยู่ที่อื่น หากอยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง อินดี้ที่ขมขื่นจึงได้ร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บใจ ก่อนที่ป้ากับลุงจะไล่ให้เธอขึ้นห้องไปเพื่อเป็นการทำโทษกักบริเวณจากนั้นเด็กสาวที่ขึ้นมาที่ห้องก็ได้พยายามเก็บข้าวของเพื่อที่จะหนีเธอตัดสินใจโทรหาแม็กซ์หวังจะให้เขารับรู้และช่วยเหลือแต่มันก็ดันตรงจังหวะที่เขากำลังหาหมอรักษาอาการบาดเจ็บอยู่พอดีทำให้ชายหนุ่มที่ไม่ทันได้สนใจจึงได้พูดปัดเพื่อขอติดต่อกลับในวันพรุ่งนี้และเมื่อไม่มีทางเลือกอินดี้ก็ได้โทรหาไบรอันเล่าบอกเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับเขาได้ฟังซึ่งชายหนุ่มก็ไม่รอช้าที่จะเร่งแอร์ไปหาเธอในทันทีและเมื่อทั้งสองได้พบกันอินดี้ก็เริ่มระบายสิ่งที่อัดอั้นทุกอย่างออกมาไบรอันจึงได้แนะนำให้เธอไปหาพ่อของเขาเพราะดูเหมือนป้ากับลุงกำลังละเมิดสิทธิ์ของอินดี้ภายในบ้านหลังนี้อย่างผิดกฎหมายแถมยังใช้แรงงานเด็กอีกด้วยซึ่งในตอนแรกอินดี้ที่เคยชินกับสิ่งเหล่านี้ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรแต่สุดท้ายก็ต้องยอมหนีออกมาพร้อมกับไบรอันเธอมาที่บ้านของเขาเพื่อตั้งหลักโดยมีพ่อของชายหนุ่มคอย standby รับปากที่จะจัดการเรื่องนี้ให้และในค่ำคืนนั้นอินดี้ก็ได้พักผ่อนในห้องส่วนตัวมีเตียงนอนที่สะอาดและอบอุ่นผิดกับสิ่งที่เคยจากมาเด็กสาวแทบไม่เชื่อสายตาด้วยคำพูดที่บอกกับไบรอันว่าเรามาถึงจุดนี้กันได้อย่างไรจากชายหนุ่มที่เคยทำแมวของเธอตายกลับกลายเป็นคนคอยช่วยชีวิตเธอซึ่งไบรอันก็ไม่ได้ตอบอะไรมากนักเขาเพียงมอบอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นให้กับเธอเช้าวันถัดมาอินดี้สะดุ้งตัวตื่นขึ้นเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังนอนเพลินจนตื่นสายเธอไม่เคยรู้สึกนอนเต็มอิ่มได้ขนาดนี้มาก่อนจากนั้นเด็กสาวก็ได้ลงมาจากห้องนอนและได้พบกับพี่น้องของไบรอันที่กำลังวุ่นวายอยู่กับการเตรียมอาหารเช้าด้วยกันอย่างสนุกสนานโดยที่พี่สาวก็ได้ทำแพนเค้กให้กับอินดี้อย่างเป็นกันเองซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อยเพราะอินดี้ไม่เคยมีคนทำอาหารเช้าให้มาก่อนระหว่างนั้นพ่อก็ได้เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับสิทธิการขอรับอินดี้เข้ามาเลี้ยงดูชั่วคราวจนกว่าเธอจะบรรลุนิติภาวะและความคืบหน้าเกี่ยวกับกฎหมายว่าบางทีเรื่องทุกอย่างก็อาจจะเป็นไปได้แต่ไม่ทันที่เด็กสาวจะได้ฝันถึงครอบครัวใหม่อันแสนอบอุ่นจู่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้ามาแจ้งบอกกับพ่อถึงการส่งตัวของอินดี้กลับไปเนื่องจากป้ากับลุงของเธอได้ใช้สิทธิผู้ปกครองยื่นแจ้งความมาก่อนหน้านี้ทำให้อินดี้ที่บังเอิญได้ยินก็เกิดฟุ้งซ่านจิตตกวิ่งหนีออกจากบ้านไปด้วยความหวาดกลัวซึ่งไบรอันก็ไม่รอช้าที่จะตามเธอออกมาด้วยเช่นกันเด็กสาวหยุดนั่งร้องไห้หมดแรงด้วยความเสียใจกับการจะต้องไปเจอสถานการณ์เดิมชายหนุ่มจึงได้พูดปลอบด้วยคำมั่นสัญญาว่าพ่อของเขาจะช่วยให้เธอเป็นอิสระกับเรื่องนี้ให้ได้ไม่นานอินดี้ที่เริ่มรู้สึกดีขึ้นก็ได้กลับมาที่บ้านของไบรอันตามคำขอร้องของเขาเธอถูกเหล่าพี่น้องของชายหนุ่มโผล่เข้ากอดด้วยความเป็นห่วงและมันก็เป็นสัมผัสที่อินดี้ไม่เคยรับจากใครมาก่อนจากนั้นพ่อก็ได้เข้ามาพูดเสริมว่าเขาเพิ่งสืบได้ว่าแม่ของอินดี้ทำประกันชีวิตเอาไว้ด้วยวงเงิน 300,000 เหรียญและมันควรจะตกเป็นของเด็กสาวหลังจากที่แม่เสียไปโดยที่เธอก็จะมีสิทธิ์ใช้มันหลังจากอายุ 18 ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจเพราะอินดี้ไม่เคยรับรู้เรื่องนี้แถมป้ากับลุงก็ยังขายทรัพย์สมบัติของแม่ไปหมดจากคำกล่าวอ้างของพวกเขาว่าเงินค่าจัดงานศพไม่เพียงพอ นั่นก็เป็นไปได้ว่าเงินประกันที่อินดี้ควรจะได้ ถูกลุงกับป้าแอบเอาไปใช้แล้วนั่นเอง และมันก็เป็นประเด็นที่จะทำให้อินดี้เรียกร้องสิทธิการย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นได้อย่างสมเหตุสมผล ซึ่งพ่อของไบรอันก็ได้ช่วยพาอินดี้ไปฟ้องเอาเงินประกันคืน จากลุงกับป้าในชั้นศาลอย่างที่พวกเขาก็ไม่สามารถหาทางแก้ตัวได้อีกต่อไป หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ อินดี้ถูกรับเลี้ยงโดยครอบครัวของไบรอัน ไม่นานแม็กซ์ที่ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด ก็ได้เข้ามาขอโทษอินดี้ถึงสิ่งที่เขาละเลยเธอไปเมื่อครั้งก่อน พร้อมยอมรับว่าไบรอันน่าจะเหมาะสมกับเธอได้มากกว่า จากความช่วยเหลือต่างๆที่เกิดขึ้น ในระหว่างที่อินดี้ต้องการใครสักคนทำให้สุดท้าย ทั้งสองก็ได้ลดสถานะกลับมาเป็นเพื่อนรักกันดังเดิม อินดี้ดูสบายใจมากขึ้น กับการที่ไม่ต้องเลือกใครสักคนให้หนักใจ และเมื่องาน prom ของโรงเรียนมาถึง ไบรอันก็ได้เอ่ยขอให้อินดี้มาเป็นคู่ควงไปงานเลี้ยงด้วยกัน เด็กสาวถูกพี่น้องของชายหนุ่ม จับแต่งตัวด้วยลุคเจ้าหญิงแสนสวย ซึ่งไบรอันก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์เธอ ด้วยลูกแมวตัวใหม่ เป็นของขวัญช่วยเยียวยาหัวใจอีกครั้ง อินดี้รับมันมาด้วยความตื้นตัน ก่อนที่ทั้งสองจะลงเอยด้วยการจูบกันอย่างหวานซึ้ง จากนั้นพ่อของไบรอันก็ได้เข้ามาขอถ่ายรูปรวมครอบครัว เพื่อเก็บความทรงจำดีๆด้วยกันอย่างมีความสุข เด็กสาวได้เรียนรู้ว่าความอบอุ่นของครอบครัว ไม่ใช่อยู่ที่จำนวนของคน แต่มันคือความเข้าใจที่มีให้แก่กัน ซึ่งเธอก็ได้เจอกับมันเข้าแล้วจริง ๆ และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ